พระนี่ก็มีเมตตา ลุมเริมอะไรไปทำร้ายเบียร์ตรงไหนเล่าเอออ้าวเบียร์เขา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 ว่าเขาเอาดิเขาไม่กลัวเขาพูดเองมาเลยเนี่ยเห็นไหมพูดเองเออนะเอาที่มาไม่เอาเชิญมาเลยตัวต่อตัวแล้วเวลาเนี้ยมาเลยเวทีไหนก็ได้เอาว่าราชดำเนินนะเปล่าอ่ะลุมพินีอ่ะเอามา แล้วรู้ตรงไหนอ่ะเวทีไหนก็ได้มาช่องไหนก็ได้อืมไปคุยธรรมะคุยธรรมะ เราดำเนินเราขอเขา เวทีเป็นกลางเดี๋ยวมีนักมวยเนี่ยคอยดูอ่ะเกิดมันมีปัญหา เออราชดำเนินเหมือนกันเขามีนักมวยอยู่ ไปขอเขาไง เดี๋ยวไม่ใช่ไปดักโดนถีบหลังเหลืองอีกไปโดนตบปากเนี่ยเดี๋ยวจะขอกำลังท่านบัวขาวด้วยเออจะไปขอกำลังบัวขาวเขาช่วยหน่อยเวทีราชดำเนินเวทีลุมพินีอ่ะเดี๋ยวนักข่าวไปเนี่ยมาเป็นกลางอ่ะเอาเป็นกลางตัวต่อตัว
แล้วมีการมาท้าต่อยท้าตีกับกูว่าตัวต่อตัวไหมเบียร์ เออ พระมาท้ากูต่อยเนี่ยนะ เฮ้ย มันอะไรอ่ะตัวเองยังปฏิบัติแบบนั้นนะยังคิดว่าตัวเองยังเป็นพระที่ปกติเป็นพระที่ดีอีกเหรอ เข้าใจหรือยังว่าสิ่งที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์ แต่กูต้องการชี้ให้เห็นว่าพระสงฆ์ที่ดีเป็นยังไงพระสงฆ์ที่ไม่ดีเป็นยังไงกูกำลังชี้ตัวนี้ต่างหากแล้วมึงก็เห็นดูอ่ะมึงดูเอาอ่ะมึงก็รู้แล้วอ่ะว่าเป็นยังไงอ่ะนะ กูไม่ได้ทำลายคณะสงฆ์แต่กูกำลังปกป้องคณะสงฆ์จากพระไม่ดี กูพยายามรักษาคณะสงฆ์ที่ดีและกูพยายามจะชูคณะสงฆ์ที่ดี กูพยายามจะชูพระภิกษุสงฆ์ที่ดี ให้พวกมึงเห็น จัดปฏิบัติธรรมหมอเสงล่าสุดสองวันเจ็ดกับแปดคนเกือบ ห้าพัน คน สองวันรวมกัน วันแรกกูนิมนต์พระอาจารย์สมทบ ปาลกโม วัดกลางบางปะมา กูนิมนต์พระที่ดีที่เป็นสุปฏิปันโนมาให้ฆราวาสญาติโยมได้เห็นได้ยินได้ฟังธรรม นี่คือตัวอย่างพระที่ดีหนึ่งรูป วันที่เจ็ด วันที่แปดกูนิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ และพระอาจารย์สมบูรณ์ก็นิมนต์พระอีกหนึ่งรูปมาเป็นพระอาจารย์ที่ทรงธรรมทรงวินัยเหมือนกัน กูก็นิมนต์ท่านมาพระอาจารย์สมบูรณ์นั่นก็เป็นเนื้อนาบุญที่ดีกูให้เห็นให้ปกป้องให้รักษาพระที่ดีแบบนี้ควรแก่การเคารพต้อนรับ ควรแก่การ กระทำอัญชลีคือการไหว้ ควรแก่การให้อาสนะ คือจัดที่ไว้ต้อนรับ ควรแก่การให้ทักษิณาทาน คือให้ข้าวให้น้ำให้ยารักษาโรคให้คิลานปัจจยเภสัชบริขาร ให้จตุปัจจัยทยทาน เนี่ย เป็นตัวอย่างที่กูยกชูพระดีแล้วเวลากูด่ากูด่าพระเลว เพราะกูต้องการตำหนิติติงตามฐานะ สมัยพุทธกาลก็สามารถทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้การตำหนิพระ แต่ไม่ได้ชี้ไปที่ตัวบุคคลและเป็นการตำหนิด้วยความ สงบงบเงียบ ทำอะไรกันกูไม่เข้าใจเลยเกิดอะไรขึ้น ถึงขั้นท้อท้ากูต่อยไปบอกว่าเวทีลุมพินีมวยลุมพินีก็ได้เดี๋ยวกูจะผ่านเวทีมวยลุมพินีเนี่ย
ไม่ผ่านครับขึ้นทางด่วน
เอาไม่ผ่านขึ้นทางด่วนอ่อนอีกกูจะได้แวะติดต่อเขาซะหน่อย ไม่ใช่ชกกับกูนะ เดี๋ยวกูต่อยกูนิมนต์เขามาชกกับจิงโจ้ เดี๋ยวกูจะติดต่อแคนการูมา จากออสเตรเลียเลย มึงเคยดูคลิปเปล่าที่คนมันชกกับจิงโจ้อ่ะ กูว่า คนนี้นี่น่าจะเหมาะเหมาะสมกับการชกกับจิงโจ้นะ ฟัดจะให้เละไปเลยกูไม่ชกด้วยนะ มันเป็นสัตบุรุษตรงไหนอะท้าคนอื่นต่อยตีอะมันไม่ใช่ทุบ โอ้ยเป็นพระนี่แหละมึงเข้าใจหรือยังว่าใครทำลายศาสนา มึงแหกหูแหกตาดูเนี่ยใครทำลายศาสนาดูเอาดูเอาดูเอาเองนะใครทำลายใครจรรโลงพิจารณาด้วยตัวเองทุกคนน่าจะรู้ดี แต่มันก็จะมีคนที่เกลียดกู แม้พระบางรูปจะทำตัวไม่ดีแค่ไหนก็ตามมันก็จะเข้าข้างเขาเพราะเขากำลังเล่นกูอยู่ อีพวกเนี่ยนะมันหนักเข้าไปอีก มึงร่วมกันในการทำลายศาสนา มึงร่วมกันในการทำลาย หลักคำสอนด้วยการเอาใครก็ไม่รู้อ่ะเป็นคนพาลอ่ะไม่ใช่บัณฑิตแล้วมึงก็ไปเข้าข้างเขาเพื่อให้คนพาลเนี่ยมาตีกูอีกทีหนึ่ง เนี่ยเรียกว่ารักมันเกิดจากเกียรติ รักเกิดจากเกียรติเป็นยังไงรู้ไหม เขาเนี่ยเกลียดกู ก็เลยไปรักพระที่ต้องการจะทำลายกู แม้บางอย่างจะไม่เห็นด้วยกับพระรูปนั้นก็ตามแต่เพราะพระรูปนั้นทำลายกูก็เลยรักพระรูปนั้น เพราะจะได้ให้พระรูปนั้นมาทำลายกูนี่เรียกว่ารักเกิดจากเกียรติ ถูกผิดไม่สนใจเลยนะขอให้ทำลายกูได้ก็พอ แค่นั้นเลยง่ายๆ กูฟังแล้วกูแบบ เป็นพระยังไงอ่ะทำไมถึงไม่มีความสงบงบเงียบในสมณะสารูปของตน มาท้ากูต่อย กูมหัศจรรย์ตรงที่มาท้ากูต่อยนี่แหละ คืออะไรอ่ะกูไม่เข้าใจมาท้ากูชก แล้วถ้าเจ้าคณะต่างๆจะจัดการท่านนะนะไม่ต้องมาไม่ต้องมาว่ามาว่ามาด่ากูหรอกด่าตัวเอง ทำลายตัวเองทั้งนั้น ทำลายตัวเองทั้งนั้น พระปีนเสาก็ไม่จบอะกู มีคนส่งคลิปมาให้กูดูว่าพระปีนเสาท่านไปสนทนาธรรมกับ หลวงตาสินทรัพย์ ไปสนทนาธรรมกับครูบาทุย ใช่ครูบาทุยป่ะ
ใช่ครับ ครูบาทุยครับ
ขนาดท่านติท่านเตือนท่านตำหนิขนาดนั้นก็ยังไม่วายจะด่ากูต่อหน้าท่าน ไม่เข้าใจเลยอะว่าทำไปทำไมอะ เพื่ออะไรกูไม่เข้าใจ ทำกันทำไมอะกูไม่ได้ไปทำอะไรใครเลยนะ กูเหนื่อยหน่ายใจแทนที่จะช่วยกันออกมาพูดสอนธรรมะพระพุทธเจ้ามันนั่งโจมตีคนนั้นมานั่งโจมตีคนนี้อยู่ได้ว่าคนนั้นไม่ดีอย่างนั้นคนนั้นไม่คนนี้ไม่ดีทำไมไม่สอนธรรมะวะ มึงเคยได้ยินธรรมะออกจากปากเขาเหล่านี้บ้างหรือเปล่าวะกูอยากรู้บ้างเลยอ่ะ มึงได้ยินธรรมะที่เขามานั่งสอนธรรมะพวกมึงกันบ้างป่ะนอกจากมานั่งด่ากูวันวันหนึ่งเนี่ย กูเหนื่อยมาก กับเรื่องพวกนี้
เขาไม่ทิ้งความอาฆาตพยาบาท
ใช่เขาอาฆาตพยาบาทมาดร้ายมากไม่ยอมทิ้งอย่างเงี้ย ไม่ยอมทิ้งอัตตาตัวตนกิเลสตัณหาของตนเก็บรักษาไว้ทำไมโทสะมันมีประโยชน์เหรอ เฮ้ยไม่ปล่อยไม่วางเลยนะ คืออะไรกันไม่เข้าใจ ตอนนี้กำลังจะไปตึก จี เอ็ม เอ็ม Grammy จะไปอัดเทปรายการ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นนะตอนเย็นตอนทุ่มหนึ่งเออทุ่มหนึ่งอ่ะใครว่างอ่ะ เขาให้เข้าไปได้เลยเนาะ
ไม่ครับ
ใครว่างอ่ะตอนทุ่มหนึ่งไปเจอกันที่ลานสวนแสงธรรมลาดพร้าวลาดพร้าวเท่าไหร่
นาคนิวาสสี่สิบครับ
นาคนิวาสสี่สิบอ๋อไม่ใช่ลาดพร้าวนาคนิวาส
ลานเสียงธรรมครับ
ลานเสียงธรรมนาคนิวาส พิมพ์โกโก้มาไปเลยนาคนิวาสสี่สิบ ลานเสียงธรรมนาคนิวาสสี่สิบ
มีอาหารเลี้ยงเห็นเขาบอกมีข้าวต้มมีอะไร
ตอนทุ่มตรงมีข้าวต้ม ใครว่างไปเจอกันอาจารย์ไปบรรยายธรรมที่นั่นตอนหนึ่งทุ่ม
ประมาณหกโมงครึ่งครับ
หกโมงครึ่ง เริ่มหกโมงครึ่งเหรอ
ครับผมครับ
บรรยายตอนหกโมงครึ่ง นาคนิวาสสี่สิบบ้านลาเสียงธรรม ไปเจอกันนาคนิวาสสี่สิบ ใครว่าง ไปกินข้าวต้ม ในเพจเราโพสต์ยัง
ยังไม่ เอ่อบอก
แหลมเช็คให้หน่อย
บอกจิ๊กหน่อย
ครับ
บอกพี่บอกพี่จิ๊กเขาหน่อยครับ
ในเพจเราโพสแล้วครับอาจารย์
งานไวงานผมก็โดนด่านะเมื่อวานรอดไง เมื่อวานรอดคนเดียว
เมื่อวานพี่จิ๊กรอดเมื่อวานพี่จิ๊กรอด
รอด
มันโดนบ่อยแล้วไง นาคนิวาสนะนาคนิวาส สี่สิบหกโมงครึ่งไปเจอกันบ้านลาเสียงธรรม อาจารย์ไปบรรยายธรรมหกโมงครึ่งใครว่างก็ไปเจอกันนะเชิญกันเชิญเชิญไป ไปสนทนาธรรมกันหน่อย น่าจะเป็นลักษณะของการสนทนาธรรมกันซะโดยมากนะ นั่งพูดคุยกันนั่งสอบถามธรรมะกัน ที่นี่อาจารย์เคยดูหลวงตาสินทรัพย์ท่านไปอยู่แล้วก็เป็นลักษณะของการสนทนาธรรม ก็อาจารย์ก็จะใช้ feel นั้นนะนะ บรรยายด้วยเสวนาธรรมด้วยสลับกันไปไม่รีไม่เครียดคัดเกินไปซีเบาๆสบายๆบางทีการสนทนาธรรมมันก็ทำให้ธรรมะออกได้เยอะ ไขข้อสงสัยได้ดี อย่างเงี้ยนาคนิวาสสี่สิบนะนาคนิวาสสี่สิบ
ของเมื่อวานเนี้ยผมเห็นคนเอามาลง YouTube แล้วนะครับอาจารย์ลงหรือเปล่าครับ
อะไรอ่ะ อะไร
ที่ไปที่คอนเสิร์ตนะครับ
เออ
ครับ
ยังไม่ได้ไม่รู้อ่ะจิ๊กจิ๊กมาขอเมื่อเช้า
เห็นลงในกลุ่มแอดมิน นะครับ
แต่อาจารย์ให้น้องโหลดให้ ยังไม่มีอะไรลงเลย
นะครับ
ก็มีแต่ไลฟ์สดเราไง
ไม่รู้
คงมีใครแคปหน้าจอไว้ละสิ
ครับ โหลดเป็น YouTube แล้วตั้งแต่ต้นยันจบเลยอาจารย์
อ๋อแสดงว่ามีคนอัดหน้าจอไว้สิ
ดีมากทั้งวันดีมากครับมีแต่คนแบบเรียกร้องอยากให้เอาอันนั้นมาลงครับ นี่มีเกลือวันเดอร์นะครับวันนี้ เขา on air วันนี้นะครับให้อาจารย์ดู
กี่โมงไม่รู้
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะถาม
วันนี้ on air รายการเกลือวันเดอร์นะ เกลือวันเดอร์เกี่ยวกับเรื่องการุณยฆาต สวนหลวงรเก้าเราไปวันไหนอ่ะ
วันที่สิบสามครับ
สิบสามจ้าสวนหลวงรเก้าวันที่สิบสาม คราวหน้าขอใกล้กว่าหมอเสงได้ไหมคะจากสายใต้จะได้ใช้ไม่ค่าใช้จ่ายลดไหลต่อ เราหาสถานที่ให้อาจารย์สิที่จุคนได้สักสามพันคนอ่ะ สามพันสี่พันคนอ่ะหาให้อาจารย์ได้ไหมล่ะ คือเรามีปัญหาเรื่องการเดินทางคนเดียวแต่คน สองพัน กว่าคนไม่มีปัญหา เราควรต้องแก้ที่คน สองพัน คนเหรอหรือแก้ที่ตัวเองคนเดียวจบ เรามีปัญหาในการเดินทางคนเดียวแต่คนอื่นไม่มีปัญหาในการเดินทางเราก็เลยพยายามจะแก้คน สองพัน กว่าคนเพื่อให้ขยับพื้นที่ไปให้ใกล้เรามากขึ้นอย่างนี้เหรอ เราคนเดียวคน สองพัน คนคิดดีๆนะ คิดดีๆก่อนจะตั้งคำถามอะไรก่อนจะพูดอะไร แก้ที่ตัวเองง่ายกว่าไหม คิดดีๆอาจารย์สอนอยู่เป็นประจำเรายังมาพูดกับอาจารย์ว่าให้จัดสถานที่หาให้อาจารย์สิแล้วจ่ายค่าเช่าให้อาจารย์ด้วย หมอเสงเขาให้หอประชุมฟรีไม่มีเสียตังค์สักบาท แล้วมึงจะให้กูไปหาหอประชุมใกล้บ้านมึง เพื่อที่จะได้จัดใกล้ๆบ้านมึงสะดวกมึง สะดวกมึงแต่ลำบากคนอื่นอีกคนที่อยู่รังสิตก็บอกว่าขอใกล้บ้านมันมึงอยู่ใกล้รถรถการเดินทางมึงก็บอกจะขอใกล้บ้านมึงสรุปกูต้องทำตามใจมึงคนเดียวเหรอ กูตอบไม่รู้จักตอบยังไงกูพูดไม่รู้จะพูดยังไงว่าให้แก้ไขที่ตัวเองมึงเอาเงินมาจ่ายนี่ไปจัดการหอประชุมให้กูแล้วเดี๋ยวกูจะไปตามบอกถ้าหาหอประชุมไม่ได้ไม่ต้องมาเสนอ ไม่รู้จักแก้ไขตัวเองจะไปแก้ไขชาวบ้าน หอประชุมรองรับมึงคนเดียวมั้ง ข้าวหมกหนองจอกต้องมากินที่นี่จ้าหมอเสงจ้า
มีแต่คนบอกข้าวมันอร่อยอาจารย์เมื่อวาน
อืม
ไม่รู้อันไหนเนาะ ก็ไม่ได้ดูสีน้ำจิ้มอะครับมันมีสองร้านใช่ไหมครับที่อาจารย์บอก ข้าวมัน
รสชาติใกล้ๆเคียงกันนะ มันจะต่างกันที่เม็ดข้าว
ต่างต่างกันน้ำน้ำจิ้มด้วย
เออน้ำจิ้มใช่ร้านเดิมเราจะน้ำจิ้มอร่อยกว่า
ครับ
ร้านที่ขายข้าวหมกอ่ะ เอ้ยหรือว่าเขาบอกว่าร้านอีกร้านหนึ่งวะ เหมือนจะเป็นร้านอีกร้านหนึ่งจะอร่อยกว่าข้าวมันแต่ร้านนี้จะอร่อยข้าวหมก ร้านนู้นข้าวหมกจะไม่อร่อยเท่านี้แต่ข้าวมันจะอร่อยกว่า กูทำข้าวหมกอย่างเงี้ยยืนพื้นไปเลยทุกครั้งไม่เหนื่อยดีเนาะ
ครับไม่เนี่ย
ไม่วุ่นวาย
แต่ถ้าจะไม่ให้วุ่นวายเอ่อมากกว่านี้ต้อง ข้าวหมกไปเลยอย่างเดียวหรือไม่ก็ข้าวมันไปเลยครับ เพราะไม่งั้นน่ะมันแยกอะไรนะที่เขาบอกอะไรนะเมื่อวานนี้มันแยกกันระหว่างข้าวหมกข้าวมันข้าวหมกคือเขาไม่ได้ทำรวมมาไงอาจารย์มันก็ต้องมามามัดถุงใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มมันแยกมาไงอาจารย์ก็เลยต้องมาเปิดดูว่าข้าวหมก ข้าวมันเนี่ยถ้ามันเป็นไก่ทอดมันจะต้องมีน้ำจิ้มอีกอย่างหนึ่งอะข้าวมันมันจะต้องน้ำจิ้มอีกอย่างแต่ถ้าข้าวหมกอย่างเดียวมันวางได้เลยไม่ต้องมาเอา
เราบอกเขาก็ได้มั้งรอบหน้าแค่แยกสีถุงก็ใช้ได้แล้ว
ครับอาจารย์
สมมุติข้าวมันก็สีถุงสีให้เขาแบบหาซื้อถุงสีเขียวมาให้เราอย่างเงี้ย
ได้ครับอาจารย์แยกเป็นสี่ถุงเอานะ
เออ ใช่ข้าวหมกก็สีแดง
ไม่แยก แยกตั้งแต่เขามาเลย
ใช่แยกจากเขาเลยเขาแบบแบบแพ็คมาให้เราเลยไม่ยาก
ได้ครับได้ครับได้
เดี๋ยวอ๋อวันนี้เรากลับเย็นเนาะ มีวันไหนเรากลับเร็วกลับเร็วบ้างอ่ะ
มืดเลย
ทุกวันเหรอ
เดี๋ยววันนี้ เอ่อวันนี้มืด พรุ่งนี้มืด วันที่สิบเย็นเอ้ยวันที่สิบว่างครับตอนเย็น
โอเคเดี๋ยวพาอาจารย์ไปซื้อตะกร้าหน่อย
ได้ครับ
หลายใบอ่ะเพราะว่าจะซื้อตะกร้ามาใส่เหรียญโปรยทาน
ก็พรุ่งนี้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 ไปสมุทรสาคร
อ่ะพรุ่งนี้มืดไปใช่เหรอ
แค่เลิกแค่เที่ยงครับ
อ๋อ
ก็จบไม่มี
อ๋อแต่วันนี้ถ้าเจอร้านยี่สิบบาทก็แวะได้นะ
ครับ
คือเอาแค่พอขนาดคนหิ้วอ่ะแต่จะอัดหลายสิบตะกร้าอย่างเงี้ย
อ๋อเข้าใจแล้วครับ
ใช่มันจะได้หิ้วได้ไง
ครับ เพราะมันก็หนักอยู่นะถ้าถ้าใหญ่
ใช่ถ้าหนักไปมันจะไอ้ถ้าใหญ่ไปมันจะหนักไง
ครับ
ให้ส่งตะกร้าเอา
ครับครับ
หมดแล้วก็โยนใส่อีกคนที่นั่งตรงนั้นแหละ และให้มันส่งขึ้นไปข้างหน้า
ครับครับ
ไปซ้อนตะกร้าไว้
ครับครับ
เพื่อนไม่สะดวกใส่บาตรแล้วเรากำลังจะใส่เพื่อนเพื่อนสามารถฝากเราใส่บาตรได้ไหมครับ ได้ฝากได้หมดแหละ วันนี้มีบรรยายตอนเย็นจ้ะบ้านลานเสียงธรรม นาคนิวาสสี่สิบ หกโมงครึ่งไปเจอกัน ไปนั่งสนทนาธรรมกัน ผมสั่งหนังสือสาธยายธรรมมาแล้วรอสวดพระอาจารย์สิ้นปีให้ฉ่ำ ได้เลย มึงจะซื้อมาทำไมกูแจก แต่ก็ดีมีไว้ พระมาขอบิณฑบาตของที่ร้านค้าควรให้ไหม คะก็ถ้าท่านขออยากจะให้ก็ให้ได้ พระจะให้ท่านใส่จีสติงเหรอ ถ้ามึงไม่ให้เขาใส่จีวรอ่ะมึงก็ซื้อจีสติงไปใส่เองเดี๋ยวมึงลองโกนหัวดูแล้วใส่จีสติงดูถ้าไม่ใส่จีวร ลองดูก็ได้เริ่มที่มึงอ่ะ เริ่มที่มึงแล้วก็จบที่มึงเลย แหละไม่ตัวพัดลมอยู่ไหน
ตัวพัดลม
ตอนนี้พระออกมาโจมตีอาจารย์เยอะเลยค่ะเออท่านช่างท่านเถอะให้ท่านโจมตีไปเลยแล้วแต่ท่าน อยากทำอะไรทำเอาที่สะดวกเอาที่สบายใจ กูทำประโยชน์กูไม่สนใจหน้าใครหน้าอินหน้าพรหมกูไม่สนใจเท่านั้นไม่สนใจอีกต่อไปเลิกสนใจ เสียเวลา กูสงวนเวลาไว้ทำประโยชน์ดีกว่า ดีกว่าเอาเวลาไปนั่งต่อยตีกับชาวบ้านใครอยากจะเป็นคนพาลเชิญเป็นคนพาลไป ใครอยากเป็นบัณฑิตก็เป็นบัณฑิตไป สวนหลวงกี่โมง ไม่รู้
ทำเหมือนกันครับ
ตอนกลางคืนเหมือนกัน
ก็คือ หกโมงถึงสอง
หกโมงหกโมงถึงสองทุ่ม
อาจารย์บอกเปิดรับไปเรื่อยๆก่อนครับอย่าเพิ่งปิด
อาจารย์บวชจะพับเหรียญไปร่วมอาจารย์โปรยทานได้ไหมครับไม่ได้จ้ามึงจะมาร่วมมาร่วมงานนี้จ้างานกูไม่มีโปรยเหรียญโปรยทานจ้า บวชวัดป่าแต่เขาไม่เรื่องเยอะเขาบวชเลย อาจารย์ไม่โกนคิ้วเหรอครับแล้วทำไมกูต้องโกนคิ้วแต่คิ้วไม่ได้เป็นภาระแก่กูกูจะไปโกนทำไมล่ะ กูโกนผมเพราะผมเป็นภาระกูโกนคิ้ว กูจะโกนกูไม่โกนคิ้วเพราะคิ้วไม่เป็นภาระอะไรเป็นภาระกูก็ตัดทิ้ง ผมเป็นภาระ ผมขน หนวดนี่เป็นภาระเพราะมันยาวต้องโกนทิ้ง แล้วมึงดูนะเมื่อวานเนี่ยที่กูเอาพระมามึงดูพระแต่ละรูปอย่างพระอาจารย์สมบูรณ์อย่างเงี้ย กูประกาศถวายเงินอย่างเงี้ยท่านรีบพูดเลยว่าอาตมาไม่ได้รับเงิน มึงฟังดูเนี่ยพระดีๆตัวอย่างตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเขาเป็นยังไงกัน ต้องให้ปวารณาก่อนแล้วบอกว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยเอาถวายเอามอบไว้ให้กับไวยาวัจกรเพื่อซื้อของในสิ่งที่จำเป็นต้องใช้ เวลาท่านมีกิจธุระกิจการงานใดที่จำเป็นต้องเรียกใช้ทรัพย์นี้เพื่อของที่พึงประสงค์หรือของ ที่ท่านต้องการที่เป็นสิ่งของท่านสามารถให้ไวยาวัจกรใช้ทรัพย์นี้ในการจัดหาซื้อสิ่งของมาเพื่อให้ท่านได้ใช้ประโยชน์สืบต่อไปได้ เนี่ยท่านสอนเลย ท่านบอกว่าถ้าว่าถวายเงินแม้แต่ฝากไว้กับไวยาวัจกร ถ้าท่านก็ยังมีความอยากได้ในเงินนั้นยังยินดีในเงินนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันก็เกิดความโลภโมโทสันในเงิน แต่การให้เงินแต่อาจารย์เข้าใจโดยที่ท่านพูดถูกต้องชี้แจงนะถูกต้องแล้วแต่วัดหลายวัดที่ไปวัดป่าเนี่ยเขาถวายเงินก็ถูกต้องเหมือนกันมันคนละเหตุผลอย่างของท่านเนี่ยก็จะละเอียดขึ้นไปอีกหน่อยนึงอย่างวัดป่าทั่วไปเนี่ยก็จะทำถูกต้องเหมือนกันก็คือไม่รับเหมือนกันเพราะว่า คือชื่อว่าไม่รับเนี่ยไปเอาเงินเป็นเงินสดมาก็ไม่ได้อยู่แล้ว เออแม้จะมีเงินอยู่กับไวยาวัจกรก็ตาม สุดท้ายแล้วก็ไปเรียกเอาเงินมาจากไวยาวัจกรเอาเงินสดมาใช้ไม่ได้ต้องให้ไวยาวัจกรเป็นคนใช้เงินแทน ดังนั้นอยากได้อะไรเนี่ยให้แจ้งไว้แก่ไวยาวัจกรแล้วไวยาวัจกรน่ะไปสัตสัตสรรหาสิ่งของเหล่านั้นมาเพราะมีเงินที่เราฝากไว้แก่ท่านอยู่นี่ถูกต้องตามหลักธรรมหลักวินัย เมื่อวานนี้กูยิ่งได้อีกประเด็นหนึ่งเลยเนี่ยข้อดีของการนิมนต์พระมา มันทำให้เราเห็นเลยพระดีพระไม่ดีเป็นยังไง พระอาจารย์สันติเนี่ย เชิญตั้งคำถามกูในรายการสดว่า รับเงินรับทองเนี่ยเป็นบาปไหมผิดหรือเปล่าพระรับได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย พระอาจารย์พระมหาสมบูรณ์เนี่ยท่านชี้แจงแถลงไขไปหมดแล้วดังนั้นให้พระอาจารย์สันติเมตตาฟังคลิปพระอาจารย์สมบูรณ์ที่พูดในงานหมอเสงของงานคนกลุ่มคนตื่นธรรมเมื่อวานนี้ด้วย